กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวธนวราชวนิช เป็นหลานของคุณย่าดารุณีชวนิช ขอนำเรียนประวัติผู้วายชนโดยสังเขป คุณแม่ดารุณีชวนิช แม่ติ๋ม เกิดวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่บ้านน้ำคือ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เป็นลูกของพ่อเดชา แม่นวลศรีมโนรส ถึงแก่กรรม เป็นพี่สาวคนโตในจำนวนพี่น้อง สิบเอ็ด คน คุณแม่ดารุณีชวนิช สมรสกับคุณพ่อธนสารชวนิช ข้าราชการประจำสำนักงานที่ดิน อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ถึงแก่กรรม มีบุตรธิดารวมสองคน ดังนี้ หนึ่ง พันโทหญิงเรวดีกุสุมนกุล พยาบาลหัวหน้าหน่วยสมรรถภาพปอด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สอง นายธนรัตน์ชวนิช วิศวกรโยธาอาวุโส บริษัทจงหนานเรียลเอสเตทเดเวล็อปเมนต์ จำกัด กรุงเทพมหานคร คุณแม่ดารุณีชวนิช เป็นข้าราชการบำนาญกรมสรรพากร เริ่มรับราชการครั้งแรกที่จังหวัดแพร่ ช่วงชีวิตรับราชการ ท่านได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอยู่ในภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ อาทิ จังหวัดตาก จังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดเชียงราย และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยสรรพากรจังหวัดแพร่ หลังจากเกษียณอายุราชการ ท่านได้ไปอาศัยอยู่กับบุตรสาวที่กรุงเทพมหานคร คุณแม่ดารุณีชวนิช เป็นคุณแม่ที่ประเสริฐที่สุด รักลูก รักหลาน รักพี่น้องทุกคนเป็นชีวิตจิตใจ เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกคน มีจิตใจดี ใจกว้าง ใจบุญสุนทาน โอบอ้อมอารี มีความยุติธรรม คุณแม่ดารุณีมีสุขภาพดีตามวัย ท่านพบแพทย์ตามวาระเป็นประจำทุกปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพทย์ได้ตรวจพบความผิดปกติในช่องท้อง จึงเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านได้จากไปอย่างสงบในเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้า นาฬิกา รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี